บทความให้ข้อคิด เมื่ออายุมากขึ้น ประสบการณ์จะสอนให้เราเรียนรู้ว่า สิ่งไหนควรหยุด สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนควรปรับปรุงแก้ไข เราบกพร่องตรงไหน ต้องหาให้เจอ อย่ามัวแต่ไปมองความบกพร่องของคนอื่น เพราะมันไม่มีประโยชน์กับตัวเรา อย่ายึดมั่นถือมั่นกับความคิดเดิมๆ ยึดมั่นกับตัวตนหรืออีโก้ตัวเองมากเกินไป ใจมันจะไม่พัฒนา ออกจากกรอบความคิด เปิดประตูเปิดใจรับฟังธรรมะซะบ้าง มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มีสาระมากกับชีวิต เพราะธรรมะแปลว่าธรรมชาติ หมายถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วตามปกติของมัน พระพุทธเจ้าท่านทรงมองเห็นและเอามาอธิบายให้เพื่อนมนุษย์เข้าใจ แต่ท่านเป็นคนอินเดียใช้ภาษาบาลีและมคธในการสื่อสาร จึงทำให้การเรียนรู้ดูซับซ้อนยากจะเข้าใจ แต่จริงๆมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ถ้าเราเปิดใจที่จะศึกษา ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด เรื่องทุกๆเรื่องในชีวิตเราเก่งได้ เพราะเราเริ่มศึกษา และลงมือทำเป็นประจำ จนกลายเป็นเรื่องง่ายในชีวิต ไม่ว่าจะการศึกษา การทำงาน การมีจิตสำนึกที่ดี ล้วนผ่านประสบการณ์ผ่านชีวิตเรามาทั้งสิ้น ธรรมะก็เช่นกัน แค่ลองเปิดใจใช้ความคิด พินิจพิจารณา มันก็ไม่เกินความสามารถเรา แล้วสมัยนี้โลกมันพัฒนามาไกลแล้ว ค้นหาก็ง่าย ภาษาไทยก็มี อย่าไปยึดติดกับภาษาบาลีให้มากนัก เพราะเราเป็นคนไทย ก็เลือกอ่านศึกษาแบบที่เขาแปลไว้ให้แล้ว จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เอาเวลาที่ท่องบทสวดภาษาบาลีเป็นชั่วโมงที่เราไม่เข้าใจ มาอ่านบทความธรรมะที่เป็นภาษาไทยจะเข้าใจง่ายกว่า แล้วเรายังสามารถนำมาอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจได้อีกต่อหนึ่ง ได้ทั้งความรู้ตัวเองและสามารถให้ความรู้ผู้อื่นได้ เรียกได้ว่าให้ธรรมะเป็นธรรมทาน เป็นทานที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานใดๆทั้งปวง